โปรดจงเชื่อใจ ว่าความรักของฉันไม่ว่าจะนานเท่าไร ก็จะมีแค่เธอคนเดียวข้างในหัวใจ ต่อให้โลกจะเวียนหมุนไปแต่ฉันจะไม่เปลี่ยนแปลง
สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาชงกาแฟนะครับ เราใส่เข้าไป หอม เข้าไปฮะ เฮ้ยแต่ว่าฟองอันนี้อร่อยอ่ะ <laughs> โอเคครับผม
Check one two ฉันแค่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ ที่จะรักใครคนหนึ่งมากมาย อืม จนได้มาเจอกับเธอ
ให้ทุกคำทุกคำมันได้ยินชัดเจนอาอาจจะไม่ต้องเป็นภาษาไทยที่ชัดด้วยนะรอเรือรอลิงไม่ต้องชัดมากแต่ว่าให้ทุกคำมันได้ยินชัดเจน
ได้
นี่มันนัวไปนิดหนึ่ง
ลองดูเรื่อยๆเลยฮะ
ท่ามกลางผู้คนมากมายรอบตัว เปรียบกับแสงไฟที่มันมืดมัว แต่ฉันไม่กลัวก็เพราะมีเธอตรงนี้
รู้สึกว่าคำว่าท่ามกลางกับคำว่าเปรียบกับมันไม่ค่อยชัดเหมือนว่ามันมันอยู่หัวอยากให้มันฟังแล้วมันได้ยินเข้าใจเลย
ถามถาม
แต่คำมันเล็กกว่านี้ได้นะลูกท่ามกลางผู้คนอะไรเงี้ย
ถาม ถามกลางผู้
เออให้มันรู้สึกกรูฟอีกนิดหนึ่งที่สุดมันย้วยไปหน่อย
ถามกลาง
ได้ฮะ
อะไรอีกรอบนะครับ
ได้ฮะ
จากที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ วันนี้พบเธอจึงได้เข้าใจ ว่ารักที่ดีที่แท้สวยงามแค่ไหน
ยากอ่ะ แล้วเมื่อกี้หาช่องเอ๊ะไม่เจอ
นะ นะ
เอาเอาขึ้นมาโหนกแก้มหน่อยนึงได้ไหม
ได้ครับ
เนี่ย เออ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 
นะ
ไม่ต้องแบนขนานั้นแต่
เออ
นะ
เอา ไม่คิดให้อยู่ตรงนี้ตรงโหนกแก้มขึ้นไปหัวนิดนึง
นะ
เออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละหล่อเลยหล่อเลย
โอเคครับ ลองดูกันนะครับ
ไม่ได้ วันนี้พบเธอจึงได้เข้าใจ ว่ารักที่ดีที่แท้สวยงามแค่ไหน
ก็หล่อนะ
ดูดีนะ
มันได้อยู่นะครับ
รู้สึกว่ามัน เป็นโน้ตที่ถูกต้องแล้วก็ feel ที่แบบ
อ่า
หัวหัวมันแรงๆอ่ะ
โปรดจงเชื่อใจ ว่าความรักของฉันไม่ว่าจะนานเท่าไร ก็จะมีแค่เธอคนเดียวข้างในหัวใจ ต่อให้โลกจะเวียนหมุนไปแต่ฉันจะไม่เปลี่ยนแปลง ฉันเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะรักใครคนหนึ่งมากมาย จนได้มาเจอกับเธอ ว่ารักที่ดีที่แท้สวยงามแค่ไหน โปรดจงเชื่อใจว่าความรักของฉันไม่ว่าจะนานเท่าไร ก็จะมีแค่เธอคนเดียวข้างในหัวใจ ต่อให้โลกจะเวียนหมุนไปแต่ฉันจะไม่เปลี่ยนแปลง
เย้
เอ้
เสร็จแล้วนะครับสำหรับการอัดเสียงเพลงต่อให้โลกไม่มีแสงจันทร์นะครับผม
ย
ก็เดี๋ยวต่อไปมันเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คืออัดกีตาร์โซโล่นะครับ ซึ่งมาเราดูกันครับ คอนเซ็ปต์นี้คือเราจะรักเขาไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตาม หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือต่อให้โลกไม่มีแสงจันทร์ แต่ว่าสุดท้ายคืออะไรมันจะเปลี่ยนไปก็แล้วแต่แต่ความรักที่มีให้เธอก็จะไม่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืม
ใช่ครับ เพลงนี้ ถ้าดนตรีนะครับทำแค่วันเดียวครับ แต่ว่าเนื้อเนี่ยตอนแรกมันมันเหมือนขึ้นมาตอน hook และแต่ว่าตอน verse กับตอน pre-hook เนี่ยมันถือว่าใช้เวลาก็นานพอสมควรครับสัก สองสาม สัปดาห์ครับ แต่ว่า hook เนี่ยคือวันเดียวเลย เพราะว่าเหมือนมันมาอันนึงแล้วมันก็ไหลๆๆๆๆมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ครับ อยากให้คนที่ฟังเพลงนี้นะครับ ส่งต่อเพลงนี้ไปให้แฟนหรือว่าจริงๆเพื่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าคือมันเป็นความสัมพันธ์แบบ friendship ได้นะครับทุกคน ส่งให้คนที่คุณรัก ส่งให้พ่อแม่ ส่งให้ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายได้หมดเลยนะครับ ก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับ ต่อให้โลกไม่มีแสงจันทร์ครับผม บ๊ายบาย
รักเธอคนเดียว ฉันสัญญา จะรักเธอคนเดียว
เอาใหม่ครับ
ฉันสัญญา จะ รักเธอคนเดียว เชื่อใจ ว่าความรักของฉัน
เฮ้ยรอบนี้ดีว่ะรอบนี้ดี
Good morning ครับผมทุกคน วันนี้นะฮะเรามาเจอกันกับ Behind the Scene เพลง ต่อให้โลกไม่มีแสงจันทร์นะครับผมปาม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 าตอนนี้นะครับก็เป็นเช้าอันแสนสดใสมากครับดูจากตาผมได้นะครับที่กำลังสดชื่นเป็นอย่างหนักเลยนะครับ วันนี้ก็เมื่อกี้เราได้แต่งหน้าเปลี่ยนชุดนะครับ แล้วก็ถ่าย เค วี ไปเรียบร้อย ตอนนี้เราจะมาไปลองในเซตในฉากแรกว่าจะเป็นฉากอะไร ไปดูกันพร้อมกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน ครับผมสำหรับที่มาของเพลงนี้นะครับ ก็เป็นเพลงที่ผมแต่ง เพราะว่าได้ยินเสียงเรียกร้องของ Tempo มานะครับ Tempo บอกว่าเนี่ยตั้งแต่เดบิวต์มายังไม่มีเพลงรัก In Love หวานซึ้งเลยนะครับ แอบชอบอีกแล้วแอบชอบอีกแล้วอกหักอีกแล้วอกหักอีกแล้วก็ยังไม่มีเพลงรักแบบหวานซึ้งเลยที่สมหวังสักทีนะครับ ก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แบบภูมิใจมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาฟังกันเยอะๆนะครับไปลุยกันครับ let's go
เหงาไหม
ไม่เหงาเพลงรัก
เหงาหรือเปล่า อ๋อยืนยันว่า
เพลงรัก
จงเชื่อใจ ว่าความรักของฉันไม่ว่าจะนานเท่าไร ก็จะมีแค่เธอคนเดียวข้างในหัวใจ ต่อให้โลกจะเวียนหมุนไป ฉันจะไม่เปลี่ยนแปลงและ
ขอให้รวย
ขอเลยนะ
ขอให้รวย
ขอเลยนะ
ขอให้มีตังค์
ต่อให้โลกไม่มีแสงจันทร์แต่ฉันสัญญา ว่าจะรักเธอคนเดียว
ครับ
อุ้ยเก้าอี้กลับมาเป็นระเบียบแล้ว
เป็น Doctor Strange
อ่า
ผมวนให้ทุกอย่างมันกลับเป็นเหมือนเดิม แต่สิ่งที่จะไม่กลับมาก็คือเธอ
อ้าวไหนบอกเป็นเพลงรัก
เอาอันนี้เพลงรักนี่หว่า ลืมปกติทำแต่เพลงอกหักนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเพลงรักกันบ้างครับ สิ่งที่เราจะไม่มีวันเปลี่ยนไปก็คือเธอ โอ้เธอ
ดีภู เข้าทุกคน วันนี้ออก มาขอ insert ต่อนะภู
เมื่อกี้คุณทำอะไรคะ
เป็นการ transition ที่ Amazing มากทุกคน คือตอนแรกมันจะมีเก้าอี้วนอยู่ใช่ไหมฮะ
reset เก้าอี้เรา
แล้วทีนี้พอกล้องซูมออกมา เก้าอี้หายไปแล้ว ผมบอกแล้วผมเป็น Doctor Strange
ขอบคุณพี่ๆเขายังดู
รู้หมดเลย
ว่าความรักของฉันไม่ว่าจะนานเท่าไร ก็จะมีแค่เธอคนเดียวข้างในหัวใจ ต่อให้โลกจะเวียนหมุนไป แต่ฉันจะไม่เปลี่ยนแปลง
ภูพร้อมจะเล่นยังครับ
มาสิครับผม ไม่กลัวอะไรเหรอครับ
เป็นพยานว่าฉันจะรักเธอชั่วนิรันดร์ต่อให้โลกไม่มีแสงจันทร์แต่ฉันสัญญาว่าจะรักเธอคนเดียว จากที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ วันนี้พบเธอจึงได้เข้าใจ ว่ารักที่ดีที่แท้สวยงามแค่ไหน เธอคืออีกครั้งหนึ่งในชีวิตที่เคยหายไป และฉันจะรักษาเธอเอาไว้ไม่ให้ไปไหน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Behind the Scene เพลงต่อให้โลกไม่มีแสงจันทร์นะครับผมซึ่งผ่านพ้นไปอย่างด้วยดีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเพลงนี้ทุกคนเลยนะครับ ทั้งทีม Music Production แล้วก็ทางทีม Music Video Production ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามเพลงนี้นะครับ เพลงต่อให้โลกไม่มีแสงจันทร์นะครับ สามารถฟังได้ในทุกสตรีมมิ่งเลยนะฮะแล้วก็ YouTube ช่อง Lit Entertainment นะครับ แล้วก็ TikTok สามารถไปเล่นแล้วก็ไปเต้นกันได้ใน Hashtag ต่อให้โลกไม่มีแสงจันทร์ Challenge นั่นเองนะครับ ก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับถ้าอยู่ร่วมกับคนเก่งของเรานะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เย้
สวัสดีครับ
พี่แฟงนั่นเองนะครับผม
สวัสดีครับ
เพลงนี้เป็นไงบ้างครับ
ชอบเพลงมาก เป็นเพลงที่โคตรจะน้องภูอ่ะ <laughs> ตอนแรกอ่ะได้ยินเพลงแล้วก็เลยโทรไปหาน้องภูว่าจุดเริ่มต้นน้องภูอ่ะได้ไอเดียการแต่งเพลงมาจากอะไร เราก็เลยเก็บไปคิดต่อ คือเราก็มีคุยเรื่อง setting กับมันนี่ว่า อ๋อโอเค condition function ของมันต้องอยู่ในสตูนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยพยายามหา setting ที่มันเกิดเรื่องราวได้ เราก็เลยตีความว่าการที่เหมือนน้องภูเปรียบเปยว่าแบบถ้าเราแบบรักเธอแบบเขาเรียกว่าอะไรพระจันทร์ใช่ไหมแสงจันทร์แบบไปเปรียบเทียบแล้วสิ่งที่มันแบบเป็นไปไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยว่าเราก็เลยคิดว่า แล้วถ้าเรารักคนคนหนึ่งไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ได้ล่ะ เช่นแบบว่าเราอยู่ในสถานที่ที่มันแบบพื้นที่จำกัดมากๆเหมือนอยู่ในกรง
อ่า
หรือเราอยู่ในโลกของเราเองที่มันมีความบิดเบี้ยวหมายถึงว่าเรื่องเก้าอี้ที่มันจัด setting แปลกๆหรืออะไรเงี้ยในโลกของการที่เราแบบมองไม่เห็นล่ะ เราแค่รู้สึกว่าจำลองความ surreal ของโลกบางอย่างของเราขึ้นมาใหม่ ให้มันบิดเบี้ยว เปรียบเปยเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่มันไม่ปกติ แต่เรากลับรักเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ ประมาณนั้นไอเดียมันก็เลยออกมาประมาณนี้
สุดยอดนะครับผม
ฝากไปรับชมนะครับเพลงนี้ด้วย ซึ่งจะปล่อยแล้ว เพราะว่าทุกคนเห็นแล้วด้วย
ใช่ นี่คือปล่อยแล้วสามารถไปดู
โอเคก็ดูอีก
เอ็ม วีได้
ปั่นวิวอีก แชร์เพื่อนๆ ให้มาดูเยอะๆครับผม
ครับผม ขอบคุณพี่แฟรงค์มากๆนะครับผม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ Lit Entertainment ด้วยครับ ขอบคุณน้องภูด้วยครับขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากไปฟังเพลงด้วยครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย